สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมก็จะพาทุกท่าน เดินทาง ชมวิวนะครับ วันนี้ชมบรรยากาศบนภูเขา ทางหลวงสาย อำเภอหล่มเก่าถึงอำเภอภูหลวงนะครับ ตามทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งหก สำหรับทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งหก ก็เป็นทางหลวง สายวังสะพุงถึงตาดกลอย วังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ ตาดกลอยก็เป็นตำบลหนึ่งของ อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราก็อยู่บน ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่งหก บริเวณตำบลตาดกลอย อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะพาทุกท่านชมบรรยากาศ นะครับ ไปข้างหน้านะครับ ไปข้างหน้าก็จะเป็นอำเภอภูหลวงนะครับ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนะครับ ก็จะมีสถานที่ ชมเยอะแยะนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ทิวเขาสลับซับซ้อนนะครับ จากอำเภอ หล่มเก่าไปถึง อำเภอภูหลวงนะครับ บริเวณนี้ก็อยู่ตำบลตาดกลอย สำหรับตำบลตาดกลอยก็เป็นตำบลที่ แยกออกมาจากตำบลศิลาอำเภอหล่มเก่า เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา มีพื้นที่เป็นทิวเขาสลับซับซ้อน มีลำน้ำป่าสักไหลผ่านกลางตำบล ทำให้พื้นที่ ทำกินอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มแม่น้ำนะครับ ตำบลตาดกลอย พื้นที่สภาพทั่วไปของตำบล ตาดกลอยก็ส่วนมากเป็นชุมชนที่อยู่กระจัดกระจาย ประกอบอาชีพทำไร่ข้าวโพดเป็นอาชีพหลัก เราก็ชมบรรยากาศไปนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลตาดกลอย อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ละที่แต่ละจุดก็จะมีจุดชมวิวต่างๆมากมายตามถนนหนทางนะครับ ก็จะมีจุดชมวิว ถ้ามาหน้าหนาวก็จะมี จุดชมวิว จุดถ่ายภาพ จุด จำหน่ายสินค้าต่างๆของชุมชน ที่จะนำสินค้าต่างๆมาจำหน่ายบริเวณ ริมทาง บริเวณจุดชมวิว นะครับ ก็บริเวณพวกนี้ก็เป็นจุดชมวิวทั้งนั้นนะครับ ก็จะมีทาง ที่จัดไว้เป็นจุดชมวิวที่ถ่ายภาพสวยงามนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็จะไม่มี ชุมชนที่เอาสินค้ามาจำหน่ายนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะมี สินค้าต่างๆ เป็น ผลไม้เมืองหนาว เป็นมะขามหวาน เป็นสตรอเบอรี่ต่างๆนะครับ เป็นสินค้าต่างๆที่ เมืองหนาวนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งหก ยาวไปโน่นนะครับ ถึงอำเภอวังสะพุง แหล่งลอตเตอรี่ที่สำคัญนะครับ อำเภอวังสะพุง แล้วก็จะผ่านอำเภอภูหลวงนะครับ ไปชมบรรยากาศของภูหลวง ภูหลวงเป็นเป็นภูเขา สูงนะครับ แล้วก็จะมีภูหอ บริเวณภูหอก็จะมีตำนานเล่าขานมากมายนะครับ แต่ละจุดแต่ละที่ตรงนี้เราก็ขึ้นมาสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ทางก็สูงชัน ถ้าเราจอดรถลงไป ชมข้างทางก็อยู่สูงมากนะครับ จะเห็นภูเขาต่างๆ สลับซับซ้อนนะครับ ไปตาม สองข้างทางเลยนะครับ นะครับ มุ่งหน้าขึ้น ไปภูหลวงนะครับ เนี่ยครับ บริเวณริม ถนนนะครับ ถ้ามองออกไป ด้านข้างก็จะมีลักษณะแบบที่เห็นสวยงามนะครับ แล้วก็จะมี บรรยากาศดีสองข้างทางนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกใหม่นะครับ ฝนตก ใหม่ๆนะครับ ก็เห็น ถนนก็ยังเปียกอยู่นะครับ เนี่ยครับ บริเวณ ทิวทัศน์ต่างๆ สวยงาม จุดชมวิวต่างๆ ก็จะมี ความสวยงาม ตามธรรมชาตินะครับ ภูเขาก็มี ความ สวยงาม มีสีสันนะครับ หน้าฝน ต้นไม้ก็เขียวนะครับ แต่ถ้ามาหน้าหนาว ก็จะมีหมอก มีสายหมอก ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึง แต่มาหน้าฝนอย่างนี้ ก็จะมี ต้นไม้สีเขียวสลับกันกับ สายฝนนะครับ ก็มี ไอ น้ำจากสายฝนปกคลุมภูเขา เหมือนกับหมอกเลยนะครับ บางที่บางจุด นะครับ เราก็จุดสูงชันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปถึงโน่นนะครับ ถึง จุดชมวิวที่เลยวังไสย์ จุดชมวิว ภูหลวงอย่างนี้นะครับ จุดชมวิวถนนลอยฟ้านะครับ บริเวณเส้นทางผ่านนะครับ ก็จะมี ชุมชนต่างๆนะครับ ชุมชนที่ มี ร้านค้าออกมา จำหน่ายสินค้าต่างๆ สวยงามนะครับ บริเวณแต่ละจุดแต่ละที่สวยงาม ด้านข้างก็จะปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพด สำหรับเขตพื้นที่ตำบล ของ ตำบล ตาดกอยนะครับ ตำบลตาดกอยนะครับ ยังไม่ถึง อำเภอ ภูหลวงนะครับ เขตพื้นที่ทิศเหนือก็ติดกับตำบลเลยวังไสของอำเภอ ภูหลวงจังหวัดเลยและตำบลศิลาอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศใต้ติดกับตำบลท่าอิฐบุญ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศตะวันออกติดกับตำบลหลักด่านอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศตะวันตกติดกับตำบลศิลาและตำบลหินฮาว อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เขตพื้นที่ก็ถือว่าเป็นเขตพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์กับจังหวัดเลยนะครับทางหลวง หมายเลขสองศูนย์หนึ่งหก เป็น ถนนที่ มีความสวยงาม อีกที่หนึ่งของจังหวัด เพชรบูรณ์ มาถึงจังหวัดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น สถานที่ที่มีทิวทัศน์สวยงามนะครับบริเวณพื้นที่ เขต อำเภอหล่มเก่านะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นต้นไม้นะครับเห็นต้นไม้ที่มีความสวยงาม เป็นความอุดมสมบูรณ์ของตำบล นะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไป อำเภอภูหลวงนะครับอำเภอภูหลวงจังหวัด เลยนะครับอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ข้างหน้าเราก็จะเป็นอำเภอภูหลวงของจังหวัดเลย เป็นเขตติดต่อกันระหว่าง อำเภอหล่มเก่ากับอำเภอภูหลวงนะครับ ตำบล ที่ติดต่อกันก็คือตำบลเลยวังไส ของ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยกับตำบล ตำบลตาดกลอยของอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับตำบลเลยวังไสนะครับก็ จะเป็นตำบลหนึ่งของ อำเภอภูหลวง ก็ประกอบด้วยแปดหมู่บ้าน ก็ได้แก่หมู่ที่หนึ่งบ้านเลยวังไส หมู่ที่สองบ้านเลยตาวตาด หมู่ที่สามบ้านโคกหนองแห้วหมู่ที่สี่บ้านไร่สุขสันต์ หมู่ที่ห้าบ้านส้มปล่อยหมู่ที่หกบ้านห้วยท่าหมู่ที่เจ็ดบ้านโนนพัฒนาหมู่ที่แปดบ้านศรีเจริญ เขตพื้นที่ของตำบลเลยวังไส ทิศเหนือติดกับตำบลผาบิ้งอำเภอวังสะพุง ทิศใต้ติดกับ ตำบลปวนพุ อำเภอหนองหิน ทิศตะวันออกติดกับตำบล ปวนพุ อำเภอหนองหิน ทิศตะวันตกติดกับ ตำบลหนองขั้นและตำบลแก่งศรีภูมิ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย เราก็เดินทางนะครับมุ่งหน้าไปชมวิวทิวทัศน์ ในเขตอำเภอภูหลวงต่อไปนะครับทางข้างหน้า ยิ่งสูงยิ่งขึ้นสูงนะครับยิ่งมีทิวทัศน์สวยงาม ในเขตอำเภอภูหลวง นะครับ ก็จะมีภูหลวง เป็นทิวทัศน์สวยงาม เป็นภูเขาสูง แล้วก็จะมีภูหอนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวต่างๆมากมาย สำหรับเขตอำเภอภูหลวง จังหวัดเลย เนี่ยครับบรรยากาศก็จะเห็นต้นไม้สีเขียวนะครับ หน้าฝนนะครับ ไม่มีไฟป่ามาเผานะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆก็หน้าฝนนะครับ หรือจะมาหน้าหนาวเก็บบรรยากาศหมอกนะครับ หมอก แต่ละจุดก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ